การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ เป็นการหาคำตอบของอสมการ โดยใช้สมบัติของการไม่เท่ากันอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือสมบัติการไม่เท่ากันของการบวก แล้วก็สมบัติของการไม่เท่ากันของการคูณค่ะ หลักการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ มีสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ย้ายตัวแปรนะคะ ให้มาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็ย้ายตัวเลขให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือถ้ามีวงเล็บนะคะ ให้เราถอดวงเล็บออกก่อนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ ถ้าเป็นเศษส่วนนะคะ ให้เรากำจัดตัวส่วนออกก่อนนะคะ โดยใช้คอรนอนะคะ คูณตลอดแนวค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอจำนวนที่เป็นจำนวนลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคูณหรือหารนะคะ เมื่อเราย้ายไปแล้วนะคะ ข้อที่จะต้องระวังเลยก็คือจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายของอสมการนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายตรงข้าม ดีนะคะ
มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ การแก้สมการ x ลบหนึ่งน้อยกว่าเจ็ดนะคะ แก้เหมือนสมการเลย ลบหนึ่งย้ายไปค่ะ ลบหนึ่งบวกลบอยู่ย้ายไป บวกนะคะ เอาตัวเลขไปอยู่ฝั่งเดียวกัน เจ็ดบวกหนึ่งได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้แปด ดังนั้นได้ x น้อยกว่าแปด เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ดังนั้นคำตอบของอสมการของเราก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าแปด ดังนั้นกราฟของเราเป็นจุดอะไรคะ จุดสายแล้วไปทางซ้ายนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม มากกว่าเท่ากับ สิบห้า อ่ะ เอาตัวเลขที่เป็นตัวเลขไปอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่า ลบ สอง เอ็กซ์ มันบวกกับสามอยู่ เอาบวกสามค่ะย้ายไป บวกสามย้ายไปกลายเป็นลบนะคะ สิบห้า ลบสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ ฝั่งขวาเหลือ สิบสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ลบ สอง เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับ สิบสอง อ่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อคะ ลบ สอง เอ็กซ์ ลบสอง คูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ อ่ะ กำจัดไป ก็คือเอาลบสองคูณอยู่ใช่ไหม ย้ายไปกลายเป็นหารแต่ จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นลบใช่ไหมคะ ตัวที่ย้ายไปเป็นลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ จะได้เป็น x น้อยกว่าเท่ากับ สิบสอง หารด้วยลบสอง อ่า สิ่งที่เราจะต้องจำไว้เนี่ยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายของอสมการนะคะ อ่ะ ลบสองหารสิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือลบหกใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้คือ x น้อยกว่าเท่ากับลบหกนั่นเอง แสดงว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหก ดังนั้นคำตอบของอสมการของกราฟของเราคือตำแหน่งลบหกเป็นจุดใสหรือจุดทึบคะ เป็นจุดทึบถูกต้องค่ะ จุดทึบแล้วไปทางซ้าย
มาดูข้อสามกันต่อเลยนะคะ สองวงเล็บ x บวกเจ็ดมากกว่าเท่ากับสองลบ x นะคะ สองวงเล็บ x บวกเจ็ดเนี่ยมันคือสองมันคูณอยู่กับวงเล็บใช่ไหมคะ ให้เราเอาสองเข้าไปคูณนะคะ จะได้ สอง x บวก สิบสี่ ก็คือเอาสองไปคูณเจ็ดได้สิบสี่นะคะ มากกว่าเท่ากับสองลบ x ทีนี้เอาตัวแปรมาอยู่ฝั่งตัวแปรนะคะ ตัวเลขไปอยู่ฝั่งตัวเลขนะคะ หนูจะได้อะไรคะ สอง x บวก x ได้ สาม x ใช่ไหมคะ สองลบสิบสี่เหลือลบสิบสอง จากนั้นสามมันคูณอยู่กับ x ย้ายไปอะไรคะ ย้ายไปหารใช่ไหมคะ จะได้ x มากกว่าเท่ากับลบสิบสองหารด้วยสาม ลบสิบสองหารด้วยสามเหลือเท่าไหร่คะ เหลือลบสี่ ดังนั้น x มากกว่าเท่ากับลบสี่ ดังนั้นคำตอบของอสมการของเราก็คืออะไรคะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ ดังนั้นตำแหน่งลบสี่เราเป็นจุดอะไรคะ จุดทึบนั่นเอง มากกว่าไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหนคะ ไปทางขวาถูกต้องค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่กันนะคะ การแก้สมการ สี่ x ส่วนสาม บวก สิบหก ไม่เท่ากับ ห้า x ส่วนหก ลบ ยี่สิบ ถ้าเจอเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ จากนั้นย้ายตัวเลขให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ จะได้อะไรคะ จะได้ สี่ x ส่วนสาม ย้ายมาค่ะ ลบ ห้า x ส่วนหก เท่ากับ ลบ ยี่สิบ ย้ายมาค่ะ ย้าย สิบหก มาเป็นลบ สิบหก สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจะได้เป็น แปด x ลบ ห้า x ส่วนหก นะคะ คือทำตัวส่วนให้เป็นส่วนหกนะคะ จากนั้นฝั่งขวาจะได้เป็นลบ สามสิบหก จากนั้นเมื่อทำทางฝั่งซ้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะเหลือ สาม x นะคะ ส่วนด้วย หก เท่ากับ สามสิบหก ทีนี้ย้าย หก มาค่ะ ย้าย หก มาคูณกับลบ สามสิบหก จะได้อะไรคะ
จะได้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับลบสองร้อยสิบหก จากนั้น สาม คูณอยู่ย้ายไป หารกับลบสองร้อยสิบหก เราจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เราจะเหลือ x เป็นเท่ากับลบ ลบอะไรคะ ลบเจ็ดสิบสองนั่นเอง อ่า เมื่อเราเหลือ x เท่ากับลบเจ็ดสิบสองแล้ว แต่โจทย์ของเราคือเขาบอกว่าไม่เท่ากับ ดังนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้คือ x ไม่เท่ากับลบเจ็ดสิบสอง ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบเจ็ดสิบสอง ดังนั้นกราฟของเราในตำแหน่งลบเจ็ดสิบสอง จะเป็นจุดใสนะคะ แล้วก็ เส้นกราฟไปทาง ทางซ้ายและทั้งทางขวานั่นเอง หลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็คุณครูขอฝากการบ้านไว้ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถส่งได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ สู้ๆค่ะ เต็มที่ค่ะ